เปิดให้จองกันไปแล้วกับ iPhone15 และในที่สุด Apple ก็ยอมเปลี่ยนมาใช้พอร์ต USB-C แทน Lightning Port แล้วจ้า สวัสดีค่ะ กล้วยรีวิวกลับมาอีกแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ อาทิตย์ที่แล้ว iPhone15 ก็เปิดให้จองกันไปเรียบร้อยแล้ว ใครจองกันไปแล้วบ้างคะ การเปิดตัว iPhone15 ครั้งนี้เนี่ยถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ของ Apple เลยนะ เพราะในที่สุด Apple เนี่ยก็ยอมเปลี่ยนมาใช้พอร์ต USB-C แทนแล้ว หลังจากที่ Apple ใช้ Lightning Port มาเป็นระยะเวลายาวนานมากรวมๆแล้วเนี่ยก็ตั้งแต่ iPhone 5 ก็เกือบ 10 ปีเลยนะ แต่แล้ววันนี้ก็มาถึงค่ะเมื่อ EU ได้ประกาศกล่าวกับ Apple ว่าปลายปี 2024 ผลิตภัณฑ์ของ Apple ทั้งหมดจะต้องเปลี่ยนมาใช้พอร์ต USB-C ให้เป็นมาตรฐานเดียวกับทั่วทั้งโลก ซึ่งตอนที่ข่าวนี้ออกมาเนี่ยสาวก iPhone ทั้งหลายเนี่ยก็เฝ้ารอดูกันมากๆเลยนะคะว่า Apple เนี่ยจะจัดการยังไงกับเรื่องนี้ ซึ่งจริงๆแล้วกล้วยว่ามันก็ดีนะที่เราจะมีสายชาร์จแค่แบบเดียวแล้วสามารถใช้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เรามีได้ทั้งหมด และเหตุผลหลักๆที่ทาง EU ต้องการเปลี่ยนไปใช้พอร์ต USB-C ให้เหมือนกันทั่วโลกเนี่ยก็เพื่อที่จะต้องการลดปริมาณขยะอิเล็กทรอนิกส์ลง ซึ่งเพื่อนๆลองคิดดูนะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าหากเพื่อนๆใช้ iPhone อยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนไปใช้มือถือ Android เพื่อนๆก็ต้องซื้ออุปกรณ์สายชาร์จใหม่ทั้งหมด หรือในทางกลับกันคนที่ใช้ Android อยากจะไปใช้ iPhone ก็ต้องซื้อสายชาร์จและอุปกรณ์ใหม่เหมือนกัน
และด้วยข้อกฎหมายใหม่นี้ผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนที่ชาร์จอยู่ตลอดเวลา เมื่อพวกเขาซื้ออุปกรณ์ใหม่แค่สายและหัวชาร์จเดียว ก็ครอบคลุมได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ขนาดเล็กหรือขนาดกลางก็ตาม
ทีนี้นอกจากโทรศัพท์มือถือแล้วเนี่ยก็ยังมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอีกนะคะที่จะต้องเปลี่ยนไปใช้พอร์ต USB-C ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตเครื่องเล่นเกมพกพาหูฟังไร้สาย หรือแม้กระทั่งลำโพงพกพาอุปกรณ์การอ่านอีบุ๊กคีย์บอร์ดเมาส์อุปกรณ์นำทาง GPS หรือว่าโน้ตบุ๊กหรือว่าสรุปง่ายๆเลยค่ะถ้าอุปกรณ์มีกำลังชาร์จไฟตั้งแต่0ถึง100 วัตต์ก็จะต้องเปลี่ยนไปใช้พอร์ต USB-C และแน่นอนค่ะการบังคับใช้กฎหมายแบบนี้นะคะก็ส่งผลต่อผลิตภัณฑ์ของ Apple โดยตรง เพราะผลิตภัณฑ์บางตัวของ Apple เนี่ยยังคงใช้ Lightning Port อยู่ เพราะฉะนั้นภายในปี 2025 ผลิตภัณฑ์ของ Apple ทั้งหมดจะต้องเปลี่ยนไปใช้พอร์ต USB-C ไม่ว่าจะเป็น iPhone ทุกรุ่นที่ยังใช้พอร์ต Lightning อยู่ iPad รุ่นเริ่มต้น กล่องชาร์จ AirPods AirPods Max อุปกรณ์เสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Magic Keyboard หรือว่า Magic Mouse หรือแม้กระทั่งที่ชาร์จ MagSafe และเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่า Apple เนี่ยเขาขายแต่เครื่องแต่เขาไม่ได้แถมหัวชาร์จมาให้ ซึ่งจริงๆ แล้วตอนนี้หลายๆแบรนด์ก็เป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการอะแดปเตอร์หัวชาร์จเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องซื้อเพิ่มกันเอาเองค่ะ ในส่วนของสายชาร์จถึงแม้ว่า iPhone15 จะแถมสายถักมาให้เรา1สาย แต่แน่นอนค่ะว่าไม่มีใครมีสายชาร์จแค่เส้นเดียวแน่นอน หรือแม้กระทั่งกล้วยเองก็ต นะคะ สายชาร์จตอนนี้ที่กล้วยมีอยู่ในบ้านเนี่ยก็มีอยู่ 3 เส้นด้วยกันเลยค่ะ 1 เลยก็เป็นสายชาร์จที่ใช้ในบ้านเป็นประจำ 2 คือสายชาร์จที่ใช้ในรถ 3 สายชาร์จที่เอาไว้พกพาไปข้างนอก แต่ของแท้จาก Apple เนี่ยถ้าจะให้เราซื้อหลาย ๆ เส้นเนี่ยก็ราคาค่อนข้างสูงเลย สายชาร์จก็ 790 หัวชาร์จอีก 790 รวม ๆ แล้วก็เกือบ 1,600 เลยนะ แล้วจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถซื้ออุปกรณ์เสริมได้ในราคาถูกลง แต่ยังคงคุณภาพไว้ กับตัวนี้เลย Anker Charger แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับแบรนด์ Anker กันก่อนนะคะ Anker เป็นแบรนด์การชาร์จมือถืออันดับต้นๆของโลกเลย และสำหรับ iPhone ทุกเครื่องจะต้องมี Anker Nano ทำให้มั่นใจและปลอดภัยได้หายห่วงเลย
และนี่คือหัวชาร์จจาก Anker Series 5 Anker 511 Charger ที่ support การชาร์จทั้ง iPhone มือถือ Android iPad MacBook Air และอีกหลากหลายอุปกรณ์
แล้วกล้วยก็มีหัวชาร์จจาก Apple Original มาเทียบขนาดและสเปคให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ
เปรียบเทียบขนาดให้ดูกันเลย หัวชาร์จจาก Anker มีขนาดที่เล็กกระทัดรัดกว่า ตัวเล็กลงถึง 58%เมื่อวางคู่กันกับ Apple Original ด้วยขนาดเพียง 2.8 คูณ 2.8 คูณ 3.5 และน้ำหนักที่เบาๆเพียง 36.3 กรัมเท่านั้นเอง และนอกจากนี้ยังสามารถพับขาปลั๊กเก็บได้อีกด้วยทำให้เวลาเก็บลงกระเป๋าไม่ต้องกลัวเลยว่าขาปลั๊กจะไปขูดกับของอย่างอื่นในกระเป๋า และที่เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นั่นก็เพราะ Anker Charger มาพร้อมกับเทคโนโลยีการปล่อยความร้อนน้อยกว่า และเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้าได้ดีกว่าซิลิคอน และยังตรวจสอบแบบ Real Time Active Shield 2.0 ทำให้การชาร์จมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตัวเล็กลง ลดความร้อนน้อยลง และปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีชาร์จเร็ว Power IQ 3.0 พลัง 30 วัตต์ มีการรองรับ MFI มีการรองรับการชาร์จเร็ว PD ของ Apple ทำให้หายห่วงได้เลยว่าอุปกรณ์ชาร์จจาก Anker จะสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพกับเครื่อง iPhone ของ Apple
และแน่นอนค่ะ มีหัวชาร์จก็ต้องมีสายชาร์จจัดคู่กันมาเลย เพื่อการชาร์จที่เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
สาย cable Anker 643 USB-C to USB-C ตัวนี้วัสดุเป็นซิลิโคน ความประทับใจแรกคือผิวสัมผัสเขานิ่มมาก จะดัดจะงอยังไงก็ไม่ต้องกลัวพัง เพราะผ่านการทดสอบมาแล้ว ส่วนอันนี้ love เลย เขามีสายรัด cable มาให้เราด้วย จะเก็บยังไงก็ไม่ต้องกลัวสายพันกันแล้ว และเมื่อเทียบกับสายของ Apple Original ที่มีราคาสูงกว่าแล้ว แต่วัสดุยังคงเป็น TPE ทำให้ตัวสายค่อนข้างแข็ง ถ้าหักหรืองอขึ้นมาก็อาจจะพังได้เลย ความเร็วในการโอนเท่ากันที่ 480 เมกะบิต แต่ Anker รองรับกระแสไฟที่เยอะกว่าถึง 100 วัตต์ ในขณะที่ Apple รองรับกระแสไฟแค่ 20 วัตต์เท่านั้นจ้า มาค่ะ เดี๋ยวกล้วยจะทดสอบประสิทธิภาพการชาร์จของทั้ง 2 ตัวให้ดูกันนะคะ โดยกล้วยจะใช้ Samsung S22 Ultra ของกล้วยตัวนี้ชาร์จให้ดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้กล้วยยังไม่มี iPhone15 มาดูกันที่สายของ Apple กันก่อนเลยค่ะ เมื่อเสียบเข้าไปแล้ว จะขึ้นคำว่าการชาร์จด่วนอีก 47 นาทีถึงจะเต็ม ทีนี้เรามาดูสายชาร์จของ Anker กันบ้างดีกว่าค่ะ เมื่อเสียบไปแล้วจะขึ้นคำว่าชาร์จด่วนพิเศษอีก 39 นาทีถึงจะเต็ม ทดสอบกันที่แบตเหลือประมาณ 50%อาจจะดูไม่แตกต่างเท่าไหร่ค่ะ เรามาทดสอบกันอีกทีตอนที่แบตเหลือประมาณ 10%กันดีกว่าค่ะ ซึ่งกล้วยก็จะเริ่มใช้สายของ Apple เสียบให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ หลังจากเสียบเข้าไปที่ตัวเครื่องขึ้นคำว่าชาร์จด่วนอีก 1 ชั่วโมง 19 นาทีถึงจะเต็ม แต่ผ่านไปแป๊บเดียวก็เปลี่ยนมาเป็น 1 ชั่วโมง 26 นาทีถึงจะเต็ม ทีนี้เรามาดูสายชาร์จของ Anker กันบ้างดีกว่าค่ะ เมื่อเสียบชาร์จไฟเข้าไปแล้วที่ตัวเครื่องขึ้นคำว่าการชาร์จด่วนพิเศษอีก 1 ชั่วโมง 1 นาทีถึงจะเต็ม สรุปได้ว่าประหยัดเวลาการชาร์จไปได้ถึงครึ่งชั่วโมงเลยค่ะ
ซึ่งต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ก่อนนะคะว่า Samsung S22 Ultra ของกล้วยตัวนี้แบตค่อนข้างที่จะใหญ่ค่ะ และหัวชาร์จที่ควรจะใช้เนี่ยก็จะต้องเป็นขนาดที่ใหญ่กว่าตัว 30 วัตต์ตัวนี้ค่ะ แต่ที่เอามาชาร์จไฟให้เพื่อนๆดูเนี่ยแค่ต้องการที่จะโชว์ว่าสายชาร์จของ Anker เนี้ยสามารถจ่ายกระแสไฟได้มากกว่าของ iPhone ค่ะมาเปรียบเทียบราคากันบ้างดีกว่าค่ะ หัวชาร์จของ Apple Original ราคาอยู่ที่ 799 บาท หัวชาร์จของ Anker ราคาอยู่ที่ 599 บาท และในส่วนของสายชาร์จ Apple Original ความยาวอยู่ที่ 200 เส้น ราคาอยู่ที่ 799 บาท ส่วนของ Anker มีความยาวให้เลือกทั้งหมด 2 ขนาดด้วยกัน 90 เส้น ราคาอยู่ที่ 399 บาท และ 180 เส้น ราคาอยู่ที่ 499 บาทค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆซื้อทั้ง 2 อย่างของ Anker ก็จะประหยัดไปได้เยอะเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะรีวิวกันให้ดูแล้ว ใครที่กำลังจะซื้อ iPhone15 หรือว่าสั่งจองกันไปแล้ว อยากได้สายชาร์จจาก Anker ก็ตามไปกดสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวกล้วยใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปวิดีโอรีวิวแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยด้วยนะคะ และตอนนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางให้ได้ติดตามกันค่ะ นั่นก็คือ TikTok นะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย